ก็คอเลยก็คอเลย
ครับผม พี เอส ทู Autoglass เชียงรายนะครับ วันนี้มาดูติดฟิล์ม รีวิวตัว hikool Ceramic นะครับ บานหน้าเป็น Solar Guard ครับ อันเดิมลูกค้ามาจากศูนย์เป็นตัวฟิล์มประหลอดนะครับ แต่ว่าลูกค้าเป็นเอเวอเรสต์สีดำนะครับ ใส่ล้อดำมันต้องติดฟิล์มดำครับ มันถึงจะเข้า ตอนแรกติดไอตัวฟิล์มประหลอดเนี่ย ลูกค้าก็ไม่ชอบนะครับ มาเปลี่ยนเป็นตัว รอบคัน รอบคัน hikool Ceramic แต่บานหน้าเป็น Solar Guard นะครับเอออย่างดูประตูประตูหน้าเนี่ยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไอเซตหลังเนี่ยเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะดูความแตกต่างถ้าเวลาเราอยู่กลางแดดอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับบางมุมเนี่ยก็คือดูดูไม่ออกนะครับว่า หกสิบ กับ แปดสิบ เนี่ยมันต่างมันมันต่างกันมันต่างกันยังไงก็คือมันจะค่อนค่อนข้างกลืนนะครับ แต่ว่าเวลาขับเนี่ยมันจะขับง่ายกว่านะครับ นี่ครับถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยครับถึงเริ่มจะเห็นว่าข้างในเนี่ยลางๆเห็นพวงมาลัยแต่บานหลังเนี่ยก็คือเซตหลังทั้งหมดเนี่ยเป็น แปดสิบ จะมองไม่เห็น ถ้าเราเปิดดูข้างในนะครับ บานหน้า ห้าสิบ มันก็จะ บางเอ่อใสกว่านิดนึง แล้วก็ประตูเป็น หกสิบ ไล่ความเข้มแล้วก็ส่วนไอ้บานหลังเนี่ยครับเนี่ยครับจะเป็น แปดสิบ เนี่ยถ้าดูจากตามแสงในมือถือนะครับ มันจะดู ต่างกันต่างกันค่อนข้างกลางวันเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยออกครับ แต่กลางคืนเนี่ยจะรู้เลยว่าขับง่ายกว่าเยอะมากเลยครับ นี่ครับ แล้วก็บานหน้าเป็นตัว Solar Guard นะครับ รอบคันข้างหลัง ก็คือเป็น แปดสิบ นะครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จช่างเอามาจอดตากแดดนะครับ ส่วนบานหน้าของพวกตัว Ford หรือว่าตัว Everest เนี่ย บานหน้าในเนี้ยมันจะมีมันจะมีฟองน้ำที่เอาไว้ เอาไว้รองกระจกอย่าซับเสียงอยู่นะครับ เวลาเราติดฟิล์มเนี่ยนะมันจะไปกองตรงนี้ช่างก็คือเอาผ้าเสียบไว้ก่อนเพื่อให้มันแห้งนะครับ